สวัสดีค่ะแม่จงค่ะ
สวัสดีครับแม่จงครับสวัสดีครับ
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่จงค่ะในงวดวันที่
ครับ
สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
เป็นคลิปที่สอง
คลิปนี้เป็นคลิปที่สองเนาะ
ครับเป็นคลิปที่สองแล้วครับ
บ่าวทองพูน ค่ะได้ยินว่าคุณแม่ฝัน คุณแม่ฝันมือไรคุณแม่
ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนนี่ล่าสุดเนาะค่ะ
แม่น
สาวหนิงกับบ่าวทองพูนมาตามคุณแม่มือนี้วันที่เท่าไรบ่าวทองพูน
วันที่สิบเอ็ดครับ
วันที่สิบเอ็ดค่ะท่านผู้ชม แสดงว่าคุณแม่ ฝันส่วงก่อนสิแจ้งแม่นบ่
แม่น
ฝันแนวใดคุณแม่
ฝันเห็นอ้ายฝันเห็นอ้ายเพิ่นเห็นเห็นเพิ่นเพิ่นก็เลยว่าอย่าฟ้าวเมือเด้อเพิ่นว่าเฮ็ดหยังล่ะอันลำนาซอยแหน่เพิ่นว่า
อืม
สิแล้วลำนาแล้วเพิ่นว่าก่อนสิเมือสิเมือยังไวแท้ว่าซั่นดอก
ค่ะ อืม
เพิ่นเพิ่นก็เลยว่าฮ้วยก็สิเมือตัวมาหลายมื้อในในความฝันว่าหลายมื้อเพิ่นว่าอย่าฟ้าวเมือคันถ้าว่าจั่งใดก็สิมาเนาะเพิ่นก็ว่าเอ้าคันสิเมือนี่เอาอันนี้เมือนำแหน่เพิ่นว่าเพิ่นก็เขียนใส่กระดาษถิ่มมาให้นะ
ค่ะ
อืม
เพิ่นก็เขียนมาให้เพิ่นก็เลยว่าเก้าศูนย์ห้ากับเก้าหนึ่งห้า
เก้าศูนย์ห้ากับเก้าหนึ่งห้า
แม่น
อืม
เพิ่นว่าเอาไปเสี่ยงเด้อเพิ่นว่าเอาไปซื้อเบิ่งเพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
ก็เลยเปิดเบิ่งก็ได้เห็นเลขตัวนี้ล่ะ
อืม เก้าศูนย์ห้ากับเก้าหนึ่งห้า
เก้า กับ แม่น
บาดนี้จังไดตอนนี้ความฝัน
บัดตานี้เพิ่นก็เลยว่า อันทางพี่นางเนาะเพิ่นก็เลยว่าเออเพิ่นว่าเอาตัวนี้นำแหน่เพิ่นว่าตัวใดล่ะเลขเอื้อยตัวนี้เพิ่นว่าหกแปดเพิ่นว่า
หกแปด
หก หกแปดเพิ่นบอกพี่นาง
ค่ะ
หกแปดกับศูนย์สามเลขเมียเพิ่นน่ะ
หกแปดกับศูนย์สาม
แม่น
สองตัวสองสองชุด
อืม
เออสองสูตร
ผัวให้สามตัวเมียให้สองตัวเนาะคุณแม่
เออบัดนี้ก็เลยว่าบัดนี้สิเมื่อได้บาดข้อยบ่อยู่ได้ข้อยลำนาบ่เป็นดอกว่ะ
อืม
แนวก็บ่เคยลำอีหลีเนาะ
อืม ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่าอ้าวบ่บ่อยู่ก็เมือซะเพิ่นว่าก็มาบัดนี้แม่นอยู่บ่ล่ะเพิ่นก็เลยถามเพิ่นเนาะลองเบิ่งลองเบิ่งน้องเพิ่นว่า
อืม
เออก็ได้คิดว่าโอ้เพิ่นเมื่อขึ้นมาบาดตื่นบัดนี้ฮ้วยฝันตัวนี่ว่าแม่นแต่เห็นอ้ายเห็นเอื้อยอีหลีว่ะ
อืม
ว่า
เพิ่น เพิ่น เพิ่นเสียแล้วบ่คะคุณแม่
ฮ้วยเสียชีวิตทั้งสองแล้ว
โอ
อืมเสีย้เสียทั้งสองคนแล้ว
เสียเบิดทั้งสองแล้ว
แม่น
เทิงอ้ายเทิงพี่นาง
อืม
แม่นเสียชีวิต้เบิดทั้งสอง
โอ เพิ่นเพิ่นเสียตอนจักปีจำได้บ่ ตอนเพิ่นอายุตอนเพิ่นเสียนั่นจักได้จักปี อ้าย
อ้ายนี่บ่อ้ายนี่เจ็ดสิบสามปี
อ้ายเจ็ดสิบสามปี
แม่น
บาดนี้น้องเด้
อันผู้เมียเพิ่นน่ะบ่
ครับ
ค่ะ
เอ๊ะพี่นางนี่ประมาณ หกสิบห้านี่ล่ะ
หกสิบห้าปี
อืมหกสิบห้า
อืม ผู้ผู้ผัวนี่เจ็ดสิบสามปีตอนเสีย
แม่น
ผู้เมียนี่หกสิบห้าปี
แม่น
ตอนเสีย
แม่น
อืม ค่ะ
จั่งว่า โอ้ย จั่งว่าฮ้วยฝันเห็นเมื่อแต่พวกเห็นแต่คนตายแท้สิมีศูนย์อีหลีบ่วะ
อืม
อืม
บาดนี้
ฝันเห็น
ก็บอกเพิ่นแล้วก็เลยมาบาดก็ตื่นพอดีบาดนี้
อืมฝันบ่ยาว
ค่ะ
หมาน้อยตัวนี้ล่ะมันร้อง
อืม
เลยรู้เมื่อขึ้นบาดก็บ่ได้ฝันยาวดอก
ครับ
ส่วนเลขวิ่งนี่ยังคงตัวเดิมบ่คะคุณแม่
ตัวเดิมอยู่
ตัวเดิมเนาะ
ศูนย์กับห้า
ศูนย์กับห้าเนาะ
ศูนย์กับห้าเลขวิ่งของคุณแม่เนาะค่ะ
แม่น
ยังตัวเดิมเพิ่นว่า แนวทางคุณแม่ให้มาเลขสามตัวก็คือ
เก้าศูนย์ห้าเก้าหนึ่งห้าคือเลขเพิ่นบอกนั่น
เก้า ศูนย์ห้า เก้าศูนย์ห้ากับเก้าหนึ่งห้าเนาะ
เออ
ค่ะ
เพิ่นบอกเพิ่นก็บ่บอกซื่อๆดอกเพิ่นเขียนใส่กระดาษเพิ่นป้อนให้เลยเพิ่นโยนให้จั่งซี้
อืม ค่ะ
เป็นเขียนใส่กระดาษเพิ่นก็โยนให้เบิ่ง
เอาเอาไปเบิ่ง เออเพิ่นว่าเอาไปเบิ่งเพิ่นว่า
ครับ
ค่ะ
เอาไปเสี่ยงโชคเพิ่นว่าก็เลยว่า เออคันถ้าก็ไปกำมาเปิดเบิ่งเอ้ามันเป็นตัวเลขตั่วนี่วะก็บอกเพิ่นสั่งว่าเพิ่นสิมานี่ล่ะ
อืม ค่ะ
ก็บ่ได้ฝันยาว
เธอ เธอได้โชคใหญ่เนาะคุณแม่
ครับ
แม่นแต่ว่าจักแม่นบ่แม่นแนวเราก็
ค่ะ
อืมครับ
บ่รู้ตามความฝัน
เป็นเพียงเป็นเพียงแนวทางเป็นความฝันแนวทางเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
แม่นคันเพิ่นมักก็ให้เพิ่นจัดคันบ่มักให้เพิ่นผ่านให้เพิ่นเบิ่งไปเนาะ
จะแม่นหรือบ่แม่น ครับ
ค่ะ
แนวก็บ่รู้จักคนว่าสิออกตัวใด
ค่ะ
อืม
เป็นแนวทางค่ะท่านผู้
ค่ะ
ครับแนวทาง
ชม
หามันคือของเพิ่นหาเพิ่นมักติดใจเพิ่นก็ให้เพิ่น
ครับ
ลองเบิ่ง
ค่ะ ค่ะ เป็นแนวทางในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ คุณแม่เพิ่นก็ให้ตัวเลขมา
ครับ
เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวแอดเขียนให้ท่านผู้ชมทางบ้านนี่แคปหน้าจออีกเทื่อนึงค่ะ
ครับบ่ต้องตียากเนาะสาวหนิงเนาะ
ค่ะ
คลิปนี้บ่ต้องตียากครับเพราะว่าเพิ่นให้มา
เอาตัวเลขที่คุณแม่ให้มาเลยเนาะ
ครับ เพราะว่าเพิ่นให้มาเป็นโตแล้วเนาะ
ค่ะ
ตรงๆเลยสามตัวสองตัวถ้ามักถ้าชอบก็ลองจัดเบิ่งเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านไปก่อนก็ได้เนาะ
แม่น แม่น
ค่ะ
ครับ
คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่บ่มีหยังดอกมีส่ำนี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณแม่จงหลายๆค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะมาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่จงค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่จงครับ
ในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองของแม่จงค่ะ ที่เพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นฝันสั้นๆฝันบ่ยาวว่าซั่นฝันว่าได้เดินทางกลับบ้านเก่าเพิ่นว่ากลับไปแล้วไปพ้อผีอ้ายกับผีพี่สะใภ้เนาะค่ะ เพราะว่าอ้ายเพิ่นกับพี่สะใภ้นี่ได้เสียชีวิตไปเบิดทั้งสองคนแล้วเพิ่นว่าค่ะ ฝันว่าไปแล้วก็ไปเว้าไปคุยกัน เพิ่นว่าไปเห็นหน้าพ้อกัน บัดขาสิกลับมาเพิ่นว่าผีอ้ายนี่ก็เลยเขียนเลขใส่กระดาษแล้วก็โยนให้กับแม่จงเนาะค่ะ แม่จงนี่เปิดเบิงเพิ่นว่าเห็นเลขเก้าศูนย์ห้าเนาะค่ะกับเก้าหนึ่งห้าผีอ้ายบอกว่าอย่าลืมซื้อเอาเด้อว่าซั่นเลขสองขุมนี่บอกแม่จง หลังจากนั้น ผีพี่สะใภ้ก็ฮ้องขึ้นนำก้นเนาะค่ะฮ้องว่าหกแปดกับศูนย์สามซื้อเอาเนเด้อว่าซั่นบอกแม่จงเนาะค่ะเลขสองโตเพิ่นให้มาแม่จงก็หูเมื่อเพิ่นว่าค่ะ แม่จงก็เลยได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะตัวเลขตัวนั้นก็คือเก้าศูนย์ห้าเนาะค่ะเก้าหนึ่งห้าเป็นเลขผีอ้ายเขียนใส่กระดาษให้ค่ะ แล้วก็เลขผีพี่สะใภ้บอกกับหกแปดกับศูนย์สามค่ะส่วนเจ็ดสามนี่เป็นอายุของผีอ้ายเนาะค่ะตอนเพิ่นเสียชีวิตเสียชีวิตตอนอายุเจ็ดสิบสามปีค่ะ หกห้าก็เป็นอายุของพี่สะใภ้เนาะค่ะพี่สะใภ้เสียชีวิตตอนหกสิบห้าปีค่ะเลขวิ่งของแม่จงนี่เพิ่นให้มาศูนย์กับห้าค่ะให้วิ่งศูนย์กับห้าในงวดนี้เนาะค่ะ ค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ ถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ